สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ มาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์ของเช้าวัน พุธ นะคะ วันนี้เราก็จะมีพี่นีก็มีเรื่องราวดีๆเนาะมานั่งคุยกันเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมผู้ฟัง จะคิดเห็นนะคะทุกคน คือ พี่นีก็ มีก็อย่างที่พี่นีเรื่องราวเนาะที่เรามาพูดมาคุยกันก็อาจจะมา รวมชีวิตของพี่นีด้วยนะก็รวม คนรอบข้างนะคะเผื่อมันจะมีประโยชน์นะคะทุกคนที่จะเอามาเป็น อุทาหรณ์ให้กับคนที่ผิดหวังนะคะทุกคน คนที่ยังคิดแต่ว่าตัวเองโชคร้ายนะคะทุกคนแล้วก็คิดแต่ว่าทำไมคนอื่นเขาโชคดีจังทำไมเราโชคร้ายนะคะทำไมชีวิตของเราเป็นอย่างนี้นะคะ ก็อย่างเรื่องราวที่พี่นีจะเล่า เพื่อนนะคะทุกคนเพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อนเนาะเราก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะคะทุกคน ที่เขามาหาพี่นีเนาะ เพราะว่าเขาก็พี่นีก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> ว่าเพราะอะไรก็มาหาเรานะ ก็อย่างพี่นีฟังเรื่องราวของเขาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ครั้งที่สองนะคะที่พี่นี ได้พูดคุยกับเขาเนาะ และการที่พี่นีทำหน้าให้เขานะคะแล้วก็ เราพี่นีก็ไม่ใช่ จิตแพทย์เนาะก็ไม่ ก็บอกเขานะว่าฉันไม่ใช่เป็นหมอรักษาจิตคนนะคะฉันเป็นหมอนวด แล้วก็ฉันก็มีทำกับข้าวทำอาหารเป็น แล้วก็ทำหน้าเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่งานของฉันนะ แต่เพียงแต่ว่าเรามาแบ่งปันกันนะแบ่งปันความรู้สึกนะคะให้อะไรมันดีๆนะคะ ดีๆเข้า เพื่อชีวิต ของเราเดินต่อไปนะถ้าการแบ่งปันนะคะทุกคน อย่างเรื่องราวที่พี่นีฟังเขาพูดให้พี่นีฟังเนาะก็ ฟังเพื่อนเขาพูดเนาะก็ เพื่อนเขาพูดให้ฟังว่าเขาจะชอบพูดว่า ทำไมเขาโชคร้ายนะคะทุกคนทำไม เขาเป็นคนโชคร้ายนะคะทุกคน ทำไมคนอื่นเขาโชคดีเนาะ พี่นีก็ฟังเขานะคะทุกคนแล้วพี่นีก็บอกว่า อย่า คิดถึงแต่ว่าเราโชคร้ายนะคะ ทุกคนคือว่าการ ฟังเขาพูดเนาะ จากคลิปที่ผ่านมาเนาะจาก ที่พี่เล่าให้ฟังว่าเขา มาหาพี่นีแล้วเขาแบบ ทรุดโทรมมากนะคะทางจิตใจแล้วมันก็ออกข้างหน้าเนาะ พี่นีก็ทำหน้าให้เขานะคะทุกคนก็ทำหน้าให้เขาก็นวดหน้าให้เขาแล้วก็ เราก็ได้ ใช้เวลานิดหน่อยฟังเขาพูดนะคะแล้วก็ปรับความทุกข์กันนะคะทุกคน <coughs> แล้วอย่างที่พี่นีเข้าใจเนาะเข้าใจ เขานะคะทุกคน ก็พยายามที่จะเข้าใจ เรื่องราวของเพื่อนนะคะทุกคนพี่นีก็ หลังจากทำหน้ากันเนาะเราก็ไม่ได้พูดได้คุยกันเนาะก็ ลองฟังดูนะคะว่าเขา จะอยู่วนอยู่นะคะวนเวียนอยู่กับความทุกข์แล้วเขา ออกยากนะคะเพราะว่า เหตุผลก็คือหนึ่ง เขามีเพื่อน ที่ตกที่นั่งเหมือนเขานะคะคือว่า แยกทางกันนะคะแยกทางกับสามีกันนะคะทุกคนแล้วก็ ต่างคนต่างไปนะคะว่าการที่ว่าแยกทางกันแล้วมันก็จะเกิดการทุกข์ <laughs> มันก็จะเกิดการเศร้านะเพราะการ จากลานะคะ ผู้ชายเขาก็ไปมีใหม่นะบางคนเขาก็ไปมีใหม่ คือแข่งขันกันนะคะแข่งขันกันว่ามึงมีกูก็มีได้นะคะก็ลืมดูไปนะคะว่าไอ้คนที่เรามีไปนะคะคือว่าไม่ได้ให้เวลากับตัวเองนะคะ มันไม่ได้ให้เวลากับตัวเองว่า รีบมีนะการรีบมีคืออยากเอาแพ้เอาชนะกันนะคะก็คือว่ามึงไปได้กูก็ไปได้ <laughs> ก็ทุกคน พี่นี เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมากับพี่นีเยอะมันเข้ามาก็อย่างที่พี่นีเคยเล่านะว่ามันผ่านมายังไงมันก็เลยเป็น อะไรที่มันอยู่ในตัวพี่นีเราก็จะได้ มาพูดมาคุยคือ ช่วยเหลือกันนะคะไม่ใช่เขาจะฟังหรือไม่ฟังมันก็เป็นเรื่องของเขานะคะทุกคนก็คือการแบ่งปัน เมื่อพี่นีฟังเรื่องราวของเขา เขาจะวนอยู่กับเพื่อนนะคะทุกคนเพื่อนที่ว่าไม่ยอมออกนะไม่ยอมออกคือทุกคนผิดหวังนะคะผิดหวังกับความเรื่องราวของความรักเนาะ กับคู่ชีวิตนะบางคนก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็หาคนดีไม่ได้นะคะดีแต่ว่าอยู่กันไม่รอดแล้วก็เจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บอยู่นั่นนะคะทุกคน แล้วก็เกิดการกลัวแล้วก็การผวานะแล้วก็ร่าง พอ จิตใจมันทรุดโทรมใช่ไหมคะทุกคนการที่พอเราอกหักเราก็จะโทรมนะ เราก็จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วตอนนี้ จะหา หมอจิตแพทย์นะคะคือ ไปเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองแล้วตอนนี้มันก็ การที่ว่าเจอหน้ากัน วนเจอหน้ากันกับเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะทุกคนก็จะไม่มีเรื่องคุยกันอย่างอื่นก็จะคุยแต่เรื่อง ผัวฉันเป็นอย่างนี้ ลูกฉันได้เป็นอย่างนั้นตัวฉันก็เลยเป็นอย่างนี้อะไรนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็เลย สุดท้ายเนาะพี่นีก็คุยให้เพื่อนเขาฟังอันนี้พี่นีก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะว่าการที่เราวนอยู่นะคะเรา เหมือนว่าเราเข้าข้างตัวเองนะคะเราเข้าข้างตัวเองว่าเราเป็นคนดี อันนี้เรามาเปรียบเทียบเนาะการที่ว่า ฉันดีขนาดนี้นะคะแล้วทำไม เขาไปนะคะ คนน่ะผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่เห็นว่าดีฝ่าฉันอยู่กับฉันฉันดูแลฉันทำให้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนอย่างที่พี่นีฟังเนาะ พี่นีก็เลย คุยพูดกับเขาเนาะก็คือไม่ได้ว่าเตรียมตั้งใจเนาะพี่นีก็บอกว่าการที่เราคิดว่าเราเป็นคนดีเนี่ยมันเข้าข้างตัวเองมันก็เหมือนก็จะย้ำให้เราเจ็บปวดเราจะออกจากตรงนั้นไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราจะคิดแต่ว่าเราเป็นคนดีนะคะทุกคน <laughs> การที่เราเป็นคนดี คิดแต่ว่าเราดีแล้วก็คิดแต่สมน้ำหน้าผู้ชายนะคะว่ามันไปไม่รอดมันกลับมา เดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็ไปไม่รอดอันนั้นคือการอาทรหรืออะไรนะพี่นีก็เปรียบไม่ได้FC ทุกคนลองฟังดูแล้วก็ลองไปแปลดูนะคะพี่นีแปลไม่เป็นนะ พี่นีก็เลยบอกว่าถ้าเธอคิดอยู่อย่างนั้นเธอจะไม่ออกนะเธอจะไม่ออกนะถ้าเธอคิดว่าฉันเป็นคนดีแล้วพอเขากลับมา ฉันก็ต้อนรับเขาเพราะฉันเป็นคนดีนะคะแต่นี่ก็คือการว่าเราทำร้ายตัวเองนะคะคือว่าเราเป็นคนดีแล้วเราคิดแต่ว่า ตอนเขาไปนะคะเขาไป คุณก็เจ็บปวดนะคุณเจ็บปวด เจ็บปวดรวดร้าวมากนะเหมือนนรกนะคะผัวเมียที่เราเคยอยู่ด้วยกันได้รักกันได้นอนกอดกันได้ ไปเที่ยวไป ได้ปรึกษากันนะคะแล้วก็ได้ทำชีวิต เริ่มต้นมาด้วยกันนะ เป็นไปได้ยังไงทำไมเขาไป ทำไมเขาไปผู้หญิงคนนั้นเขามา เขาไม่ได้มาเริ่มต้นเขาไม่ได้มาช่วยสร้างเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมคุณเอาไปให้เขาหมดนะคะ อันนี้ คือ การตอกย้ำตัวเองนะคะการตอกย้ำตัวเองให้เจ็บปวดนะคะให้เจ็บ พี่นีก็เลยคุยกับเขานะคะแบบนี้นะคะพี่นีก็เลยบอกว่า ถ้าเพื่อนน่ะ เขามีปัญหาคล้ายๆกันกับเรานะเราพูดคุยปรับทุกข์กันได้นะคะทุกคนคือแต่เพียงว่าเราอย่าเอามาเป็น ชีวิตนะคะเราอย่าอยู่กับมัน เราต้องออกจากมันแล้วก็พอได้แล้วเสื้อในก็จะหลุดไม่ใช่เสื้อในนะเสื้อฉัน <laughs> ไหล่มันต่ำนะ ไหล่มันตก ต้องนั่งหน้านี้นะทุกคน ก็เลยบอกเพื่อนว่าไม่ใช่ว่าตัดเพื่อนนะให้เราห่างนะคะให้เราห่าง การที่ว่า เราไปกินข้าวกันนะเราไปดื่มแล้วเราก็ไปย้ำแต่อดีตนะเราก็ไปนั่งคุยแต่เรื่องอดีตกันแล้วมัน ก็จะมีแต่เรื่องเก่าๆเนาะมันไม่มีเรื่องใหม่ๆที่ว่าให้เราตื่นเต้นนะคะ พี่นีก็บอกเขาบอกว่าให้เราลองคิดดูว่าณช่วงหนึ่ง ที่เราเคย สร้างชีวิตมาด้วยกันอะไรดีๆนะคะทุกคนคิดถึงเรื่องดีๆที่ว่าเราเคย ร่วมกันมานะคะเคย ไปเที่ยวด้วยกัน เคยเรียนหนังสือด้วยกันเคยทำกิจกรรมด้วยกันเคยมีชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆแล้วก็ได้ไปขอเด็กมาเลี้ยงอุปถัมภ์ถึง3คนนะคะทุกคน การที่ว่า 1ตอนวัยรุ่นตอนรักกันใหม่ๆใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันง่ายนะคะ2คนมันง่ายนะคะทุกคน พอเรามีลูกนะคะ ชีวิตมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราขอลูกมาเลี้ยงนะคะลูก ต่างลูกต่างแดนนะคะมาเลี้ยงมาอุปถัมภ์นะตั้ง3คนเนาะการเป็นพ่อเป็นแม่เพราะเราลูกของเราเนี่ยเนาะ เราอุ้มท้องมา เราอุ้มท้อง9 เดือนนะคะเราใช้เวลาทนุถนอมการที่เราตั้งครรภ์แล้วก็ รอการคลอดนะคะทุกคน มันก็จะ ดุด่าได้เนาะมัน เพราะว่าสายใยนะคะอย่างลูกที่เราไปขอมาเลี้ยงเราก็ไปขอตอนอายุเขา2 ขวบขึ้นไปแล้วเนาะแล้วก็4 ขวบขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เรามาเลี้ยงเขาตอนโตนะเขาก็จะมีสัญชาตญาณว่าฉันไม่ใช่ลูกเธอนะเด็กใหม่ๆเด็กเล็กมันก็จะน่ารักแล้วพอ เขามีอายุไปโรงเรียนเขาก็ได้รู้นะคะหน้าตาเขาไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วก็ในโรงเรียนเราต่างคนต่างทำงานนะคะเราก็ไม่ได้ เราให้เขากินให้เขาอยู่ให้อะไรงี้เราลืมนะคะเราลืมกันว่า เราเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเงี้ยงเขามาอมนะ แล้วการเลี้ยงลูกนะมัน ที่พี่นีฟังว่าเขา ทัศนคติมันจะไม่ตรงกันนะคะทุกคน มันจะไม่ตรงกันนะอย่างผู้ชายเขาเป็นคนชอบสนุกอารมณ์ดีนะคะทุกคนเขาก็จะ เลี้ยงลูกแบบปล่อยนะอารมณ์ดี คือพอเด็กอายุ13 14ก็เริ่มเห็นพ่อดูดบุหรี่ ลูกก็จะดูดบุหรี่นะคะทุกคน ก็ตามพ่อก็เดี๋ยว เธอก็หยุดเองนะคะเดี๋ยวเธอ ในวัยเด็กก็ไปห้ามไม่ได้นะ เวลาดื่มนะคะ ก็ ดื่มกับพ่อนะเด็กก็หัดดื่ม แล้วพอเด็กอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเนาะ พออายุ14 15เขาก็ จะมี ชีวิตนะคะเด็กตามชนบทเขาก็จะไม่มี สถานที่เริงรมย์นะเขาก็จะแอบหนีเข้าไปเที่ยวในเมืองนะคะทุกคนไปเที่ยวเธคเที่ยวอะไร เกิดมันจะมีเด็กๆมันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะในเธคนะคะเขาก็จะตรวจเนาะแต่เขาก็จะมีการที่ว่าไปจัดงานกันเองนะคะเด็กๆนะคะคือพ่อแม่มีเงินเนาะก็ จะมีบ้านมีอะไรอย่างนี้นะคะบ้านแล้วก็ไม่ได้อยู่นะคะก็ไปจัดกัน พอเขามันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เด็กกำลัง ใจแตกนะคะ เมื่อเด็กใจแตกไม่พอนะสามีก็ใจแตกไปด้วยนะคะคือว่าการเครียดนะคะเป็นพ่อแม่คนแล้วเอาไม่อยู่คือภรรยาจะเอาอย่างนี้สามีก็จะเอาอย่างนั้นนะคะคือความรักมันก็เลยกลายเป็นว่า จูตี จูตี เหตุการณ์หวานๆมันไม่มีนะคะเพราะว่ามีเด็กมาอยู่ตรงกลางนะคะทุกคนในวัยเด็กมันก็ดีนะ ความรักมันมีอิ่มตัวนะคะทุกคนคู่นะถึงว่ามันจะมีการอิ่มตัว ผู้ชายเนี่ยบางครั้งบางคนเขาจะอิ่ม บางคนผู้หญิงก็จะอิ่มนะคะไม่อย่าโทษผู้ชายอย่างเดียวบางทีผู้หญิง ก็เบื่อนะคะเบื่อกัน จำเจนะคะคือความบกพร่องของสามีเนาะการใช้ชีวิตคู่นี่นะบางทีกัน หลับนอน การ <laughs> กินการอยู่การอะไรนะคะทุกคนมัน พอแก่ตัวพอมันใช้เวลาอยู่ด้วยกันไปแล้วมันก็จะมีการ อิ่มตัวเนาะ พี่นี่ก็เลยคุยกับเพื่อนๆกับเขาว่า เธอลองออกนะคะออกจากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเรื่องราวเก่าๆเธอ คิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะทุกวันนี้เด็กๆถึงเขาโตแล้วแต่เขาก็ยัง เขาไม่กลับมาหานะคะเขาไม่มาหาเราเขาจะมาตอนที่ว่าเขาเดือดร้อนเขาต้องการที่พึ่งเขามาหา จงภูมิใจนะคะทุกคนจงภูมิใจว่าเขายังได้มาหาเรานะคะพี่นีก็พูดนะคือว่าการที่เราพูดอะไรบ้างมันก็จะดีเนาะเราอย่าไปเก็บกดเราอย่าไป แบกความทุกข์ให้เรา คิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆ ที่มันผ่านมาแล้วเรื่องร้ายๆมันเข้ามาแต่ณวันนี้เราจะทำยังไงให้เรื่องราวมันออกนะคะพี่นี ก็ให้ความคิดกับเขาไปนะคะทุกคน <laughs> พี่นีก็ ไม่ได้บอกให้เขาหนีจากเพื่อนบอกให้หนีเรื่องเดิมๆให้หนี แล้วอย่างเรื่องสามีเธอก็จัดการนะให้จัดการว่าเราจะทำยังไงนะคะให้แน่นอนนะคะเพราะว่ามัน ถ้ามันจะสุขในการที่ว่าเขาเดินเข้ามาแล้วก็กลัวเดี๋ยวเขาก็พอเขาได้เงิน เขามีเดี๋ยวเขาก็ไป เราอย่าไปคิดนะคะเพราะไหนๆมันก็เลิกกันแล้วนะคะมันก็จบไปแล้วพี่นี่ก็บอกเขาเนาะบอก ก็ให้ความแนะนำเขาไปเหมือนก็จะเราก็ผ่านมาเยอะอะเนาะ พี่นีก็เลย ส่งท้ายนะพี่นีก็ขออนุญาตเขาพูดถึงเรื่องราวของพี่นีเนาะพี่นีก็เล่าให้เขาฟังคร่าวๆเนาะในเรื่องของพี่นีที่สมควรที่พี่นีจะเล่าให้เขาฟังได้ว่า เธอโชคดีที่ว่าเธอไป เปิด สามีเลิกลากันไปนะไม่ได้แบ่งสมบัติไม่ได้แบ่งหนี้ไม่ได้แบ่งสินนะคะทุกคนเขาไปนะคะเขาไปเขาก็ไม่ได้มา เขาก็ เอาไปแต่ตัวเขาเนาะ แต่เธอลองมาดูชีวิตของฉันอันนี้ไม่ได้ว่า ฟังเขาแล้วก็อยากจะตัวเองจะเอาเรื่องราวของตัวเองมาพูดเนาะก็คือว่าให้เขาฟังนิดหน่อยว่า แต่ฉันได้แต่หนี้ <laughs> ฉันได้แบ่งหนี้นะคะแล้วฉันก็ได้ดูแลลูกแล้วฉันมาอยู่กับบ้านหลังเล็กๆนะคะทุกคนมาแล้วหนำซ้ำยัง มาเส้นโลหิตแตกพิการนะคะ อย่างอันนี้นรกคนเป็นสุสานคนเป็นแต่ฉันก็แหวกว่ายมันตั้งแต่ปีพ.ศ. เท่าไหร่ที่ฉันแหวกว่ายมาตั้งแต่ฉัน แต่งงานมาแล้วก็ฉันผ่านมาแล้วฉันมามีวันนี้ที่ฉันไม่ตาย ฉันได้มานั่งพูดนั่งคุยกับเธอ ฉันผ่านมาเยอะแต่ฉันออกของฉันเพราะว่าจิตแพทย์เขาช่วยฉันไม่ได้ ฉันไปนั่งคุยชั่วโมงนึงอ่ะ เขาได้เงินชั่วโมงละ300แล้วฉันก็กลับมา นั่งอยู่ที่เดิมฉันก็ฟ้าขวดเหล้ามานั่งดื่มคนเดียว ฉันหาทางออกฉันเกือบ จบชีวิตหลายครั้งแต่ว่ามันไม่จบนะคะแล้วฉันก็ ตะปีนออกของฉัน ว่ามันพอนะจบได้แล้ว เธอโชคดีที่ว่าตรงที่เธอไม่ดื่มสุราเธอไม่เอาสุราเข้ามา เป็นเครื่อง แต่เธอ มาพูดว่า ตอนสามีไป เธอก็เจ็บแค้นกันว่าเขาไป แล้วลูกก็มาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็สามีเขาเป็นอย่างนั้น แล้วพอเขากลับ มา เธอก็ต้อนรับเขา คิดว่าเขาจะมาแค่พักผ่อนแต่เขากลับมาอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลา ผัวกลับมาจากประเทศไทยนี่ก็เป็นเวลาพี่ณีจะไม่พูดนะเวลาเท่าไหร่นะคะทุกคน เธอก็ไม่กล้าไล่เขาออกนะไม่กล้าเธอก็รอวันที่เขาจะไปมันก็เลยกลายเป็นว่ามันฝางนะมันฝางเธอความทุกข์นะคะคืออันนี้ เรื่องนี้เธอต้องใจเด็ดนะคะเธอต้องใจแข็งแล้วเธอต้องใจเด็ดแล้วเธอก็ต้องพูดกับเขาเพราะ ที่นี่มีกฎหมายคุ้มครองและกฎหมายไม่สามารถให้ว่าสามีการเลิกกันไปแล้วก็เป็นคนอื่นนะคะอย่างลูก เขาเติบโตแล้ว เมื่อเขาไปออกไปแล้วเขาไป ไม่รอดเธอก็ต้องดูเหตุผลด้วยว่าทำไมเขาไปไม่รอดนะคะไม่ใช่อยู่ๆก็ ให้ตลอดนะไม่งั้นเด็กเขาจะไม่โตนะคะทุกคน <laughs> เด็กเขาก็จะไม่รู้จักการใช้ชีวิตพี่นีก็บอกเขาว่าการที่เรามีเงิน มันดีนะคะทุกคนการที่เรามีเงินนะมันดีนะ มันดีนะแต่เราต้องใช้เงิน แก้ปัญหาเวลาเรามีปัญหา อย่าใช้เงินตัดปัญหาพี่นีบอกเขาเพราะว่าการที่ว่า ใช้เงินตัดปัญหาก็คือว่าโอ๊ยรำคาญนะคะรำคาญนะปะ ไปเลยเอาไป แล้วก็ ไปนะคะเชื่อหมดนะคะว่าเขา มาท่าไหนก็เชื่อเขาหมดเนาะก็คือว่านี่แล้วก็มันก็ไม่จบเนาะเราก็ตอนนี้พอเขาทุกข์มาเขาก็มาอีกนะคะทุกคนเขาก็คิดว่า เดี๋ยว ไปพูดเขาก็ให้เนาะอันนี้คือการ ใช้เงิน ตัดปัญหา เงินที่จะแก้ปัญหาก็คือ เรามีเงินเป็นต้นทุนนะคะความสุขมันก็จะต้องมีนะคะคือว่าเรา อยู่ตรงไหนมันทำให้เราทุกข์ เราอย่าวิ่งหนีมันอย่างพี่นีพูดนะเอาไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว พี่นีก็บอกเขาว่า เธอเชื่อไหมที่ฉันย้ายมาอยู่บ้าน หลังนี้กับลูกนะ ฉันเส้นโลหิตแตก กระทันหัน ฉันต้องไปอยู่โรงพยาบาล6 เดือน เธอรู้ไหมว่าชีวิตมันเป็นยังไงอย่างเธอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เธอเป็นคนดีเธอดูเหมือนคนเข้มแข็งแต่เธอ หมดพลังงานเธอปล่อยพลังงานให้มันปล่อย ลอยมันก็เลยกลายเป็นว่า เสื่อมโทรมในหน้าตาเพราะว่าจิตใจมันท้อแท้ท้อถอยนะคะทุกคนเธออยู่กับความกลัวนะคะเธออยู่กับความกลัว ก็คือว่ามันเราผ่านมาได้ขนาดนี้นะคะการที่เราไปขอลูกมาเลี้ยงคุณยังไม่กลัวเลยคุณมีความฝันนะคะคุณฝันว่า เมื่อ ลูกมาก็จะต้องเข้ามาเติมเต็มเติมแต่งในครอบครัวจะมาสร้างสรรค์ชีวิตให้สวยงามแต่ว่า มันไม่ได้อย่างใจนะคะมันไม่ได้อย่างคิดนะคะ อันนี้ก็คือว่าเราเป็นคนที่เก่งนะคะสามารถเลี้ยงเด็กได้นะคะ นะแล้วก็มันไม่ได้เลี้ยงง่ายๆแต่เธอก็ผ่านมาได้นะคะ แล้วการที่ว่าเธอ ไปมีแฟน แล้วแฟนไม่ดีแล้วเพื่อนๆของเธอไปมีแล้วมีอีกไม่ดีคือการเรา ไม่ให้เวลากับตัวเองนะคะไม่รักตัวเองไม่ให้เวลากับตัวเองนะคะรีบนะคะรีบฟ้าไว้ก่อนกลัวว่าเราจะไม่มีใครเนาะ แล้วพอการที่ว่าอะไรมันได้มาง่ายๆมันก็จะไปง่ายๆนะคะทุกคน อย่างพี่นีอ่ะ <laughs> โดนตลอดนะคะทุกคนก็เลยเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนนะคะก็เลยได้แบบมาพูดเนาะพี่นีก็พูดดีอยู่พูดกับเขาเนาะ ภาษาฝรั่งเศสพี่นีก็ไม่แข็งเนาะแต่ว่าพี่นีก็ เขาก็เข้าใจเนาะก็ย้ำกันเนาะก็คุยกันเนาะ หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสตามภาษาพี่นีนะก็ให้เขา ดูนะ ดูให้ดูชีวิตของคนอื่นที่เขารันทดกว่าเรา เราอย่าเอาไปเปรียบนะคะเราอย่าเอาไปเปรียบว่าทำไมฉันทำไมเขาทำไมเราจะไปมองแต่คนโชคดีไม่ได้นะคะแล้วเราก็จะไปมองแต่คนโชคร้ายก็ไม่ได้นะคะเพราะเรา อยู่กับตัวเรานะชีวิตเราอยู่กับตัวเรานะ พี่นีก็บอกว่าเธอมีต้นทุนที่ดีแล้วนะเธอมีเงินแล้ววันเนี้ยผัวก็ไม่มี <laughs> ไม่มีภาระ อย่างภาระน่ะที่มันจะออกไปได้เธอก็เอาออกนะคะทุกคนตอนนี้เรามาเอานรกออกจากหัวใจคือการเราลุกขึ้นมาสวยนะคะทุกคนพี่นีก็บอกแล้วไปตรงไหนอ่ะถ้ามัน เลือกไปเลยไปที่เราจะสบายใจนะเราเอาไปไม่ใช่เราไป เอาความทุกข์ไปแล้วเรา คนเราถ้ามันมีความทุกข์นะมันอยู่กับคนร้อยคนพันคนเราก็อยู่ไม่ได้เราร้อนนะเราเหมือนกับว่าเราอยู่ตัวคนเดียวดีฝ่า แล้วเราก็ตามหามันนะคะว่า เราจะเอาความทุกข์ไปทิ้งยังไงอันนี้พี่นีพูดเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์พี่นีด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะคิดบวกไว้เยอะๆ รักตัวเองนะคะรักตัวเองแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสวยในวัย60เดี๋ยวมันก็จะ61 62 63 70 80 90ก็ช่างมัน <laughs> อยู่นะคะ เราไม่รู้หรอกว่า ชีวิตเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะเราจะแบกไปจนตายเหรอโอ้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ